เจริญสุขเจริญพร ผู้ที่สนใจในธรรมทั้งหลาย ก็ เป็นอีกวาระหนึ่ง ที่เรามีโอกาสตื่นขึ้นมา มีโอกาส ได้ศึกษาเรียนรู้ ประพฤติปฏิบัติเพิ่มอีกหนึ่งวัน เพราะนั้นการเรียนรู้ ที่จะทำให้เราหายสงสัย ก็คือให้เราเรียนรู้จากข้างในก็คือโอปนยิโก น้อมเข้าไปข้างใน โดยเฉพาะข้างในจิตใน ใจของเรา ในรูปนามธาตุขันธ์ของเรา เราอยากรู้อะไร ก็ให้เราน้อมไปดูที่ใจของเรา น้อมไปดูที่กายของเรา โอปนยิโกน้อมเข้าไป เพราะนั้นบุคคลที่ฝึกตนอยู่บ่อยๆฝึกตน เรียนรู้ตนเอง อยู่บ่อยๆปุณะปุนังอยู่กับตัวเองบ่อยๆจิตก็น้อมเข้าไปข้างใน บ่อยๆก็จะหายสงสัยรู้หนึ่งก็รู้หมด รู้ในรูปนามธาตุขันธ์ของเรา รู้ในความรู้สึกนึกคิดของเรา ถ้าเรารู้หนึ่งก็รู้หมด แต่ถ้าเราไปศึกษาจากข้างนอกไปถามจากข้างนอก อยากรู้จากข้างนอก เราก็ไม่รู้ความจริงสักที ก็ได้รู้แต่ ความหลอก หลอกตัวเองไปวันๆถ้าเราไม่ได้ฝึก ไม่ได้หัดรู้จากข้างใน ชีวิตก็เนิ่นช้าธรรมที่เป็นไปเนิ่นช้า ถ้าเราไปเห็นไป อาศัย เห็นตาเห็นนะ ถ้าเราไม่น้อมมาดูข้างในมันก็ไม่จบ หูได้ยิน ไปได้ยินแต่เสียงข้างนอกถ้าเราไม่น้อมมาดูข้างในมันก็ไม่จบ จมูกได้กลิ่น เราก็ไปได้กลิ่นแต่ข้างนอก ไม่ได้กลิ่นข้างในมันก็ไม่จบ เพราะนั้นเราจะจบก็ต้องรู้ออกมาจากข้างใน ถ้ารู้ออกมาจากข้างในมันก็จะจบก็เรียกว่า สยัมภูญาณคือต้องรู้เอง ตาเห็น นะ ถ้ามันไม่สงสัยอย่างโน้นอย่างนี้หูได้ยินมัน สงสัยอย่างโน้นอย่างนี้จมูกได้กลิ่นมันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ สัมผัสเย็นร้อนแข็งเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่จบ แต่ถ้าเราน้อมเข้ามาดูที่จิตที่ใจของเรา ทำไมมันจึง สงสัยเรื่องโน้นเรื่องนี้สงสัยเรื่องคนโน้นคนนี้สงสัยสารพัดสงสัย ก็เพราะว่า มันไปฟุ้งซ่าน แต่ข้างนอก มันไม่น้อมมาดูข้างใน มันไม่มีที่พึ่งข้างใน มันไม่มี เขาเรียกว่าสมาหิโตหรือมีสมาธิ ที่แข็งแรงและแข็งแกร่งนะ มีปิติปราโมทย์หล่อเลี้ยงจิตใจนะ มันเป็นเนิ่นช้าไปอาศัยอามิสบูชา อาศัยถูกใจนะ อาศัยความ เห็นรูปสวยๆก็เอารูปสวยๆมาประเล้าประโลมใจ ให้จิตใจเพลินไปมีความสุขกับรูปภายนอก ไปได้ยินเสียงก็อยากได้ยินแต่เสียงเพราะๆอยากได้ยินแต่เสียงยกยอปอปั้นจะได้มีความสุขโอ้ยนะ ถ้าไปเห็นรูปไม่ถูกตาก็กลับมาทุกข์ ได้ยินเสียงที่ไม่ถูกหู ที่จริงไม่ถูกใจ ก็กลับมาทุกข์ก็โทษว่าเสียงมันไม่เพราะเสียงมันไม่เข้าท่าเสียงมันไม่ดีมัน ทำลายเรานะ รูปอันนี้มันไม่น่าเห็นเลยนะเห็นแล้วมันไม่เจริญตาเราเลย ก็ไปโทษแต่รูปภายนอกกลิ่นมันเหม็น ไปโทษแต่กลิ่นมันเหม็น แต่ไม่เห็นโทษจมูกเราไปดมกลิ่นเข้ามาทำไม ไม่โทษตาเรานะ ไปเห็นเข้ามาทำไม ไม่โทษหูเราไปได้ยินเสียงเข้ามาทำไม เนี่ย สัตว์ทั้งหลาย ผู้เนิ่นช้าจึงไปเสียเวลาไปสงสัยอยากรู้อยากเห็นอย่างโน้นอย่างนี้แต่ภายนอก ปล่อยให้ข้างในตัวเองกลวง ไม่น่าอยู่ ตัวเองมันน่าเบื่อ เพราะอะไร <coughs> เพราะอยู่กับตัวเองไม่เป็นอยู่กับตัวเองไม่ได้ ต้องอาศัย <coughs> อยากเห็นรูปสวยๆไปเดินดูไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี่หลอกตัวเองไปวันๆไปหาคุยกับคนโน้นคนนี้เพื่อที่จะให้เขายกยอปอปั้น ให้เขาสรรเสริญ จะได้มีความสุขจะได้อิงนะอิงเสียง ที่เป็นที่ปรารถนานะ ปรารถนาแต่พอได้ยินเสียงที่ไม่น่าปรารถนาก็เป็นทุกข์อีกก็ไปโทษเสียงอีกว่า ทำไมไม่พูดดีๆ ก็เพราะว่า เราไม่มีที่พึ่งอันเกษม เราไม่มีที่พึ่งอันประเสริฐ เพราะนั้นอายตนะปัปพะตาคู่กับรูปหูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่น ลิ้นคู่กับรสกายคู่สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใจคู่กับอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องโอปนยิโกน้อมเข้ามา น้อมเข้ามาให้รู้ให้เห็นรู้หนึ่งก็รู้หมด เราจะไม่ต้องไปเสียเวลา ไปหาคำตอบ ไปถามคนนู้นไปถามคนนี้ มันเป็น เรื่องจะเรียกว่า มันเป็นเรื่องวัฏสงสาร มันเป็นเรื่อง เขาเรียกว่า ไม่ยอมวิวัฒนาการ มันก็ล้าหลังอยู่ จะเกิดมาหมื่นปีแสนปีกี่ภพกี่ชาติ ก็ยังไม่โต ก็เพราะวิญญาณมันเบาบาง วิญญาณมันอาศัยอามิสบูชา อาศัย เครื่องประเล้าประโลมนะ อาศัย ถ้าเขาพูดชมก็หน้าบาน เขาพูดตำหนิ ก็หน้า หงิกหน้างอ นั่นแหละ พอเห็นของสวยๆก็เบิกบานพอเห็น ของสกปรกรับไม่ได้ เนี่ย มันที่จริงมันอันเดียวกันเซมเซม รูปจะเป็นรูปสวยประดับประดาให้ตายยังไงเหมือนร่างกายเราเนี่ย เราจะประดับประดาตกแต่งด้วยเครื่องหอมสักกี่ยี่ห้อก็ตาม ดูข้างในสิมันจะเหม็นขนาดไหนแค่ลมผ่านขี้ออกมามันจะเหม็นขนาดนั้นนะ เนี่ยเราไปเห็นแต่สิ่งสกปรกข้างนอกแต่เราไม่เห็นสิ่งสกปรกน่าขยะแขยงในตัวเรา ในตัวเรามันมีแต่สิ่งโสโครกสกปรกเชื้อโรคไม่รู้กี่ชนิดมากกว่าอยู่ในห้องน้ำมากกว่าในที่ไหนๆอีกนะ นั่นแหละ ไม่ว่าที่ไหนมันก็สกปรกทั้งนั้น ถ้าใจมันสกปรก ที่ไหนมันก็สะอาดถ้าใจเราสะอาด รู้หนึ่งก็รู้หมดฝึกจิตฝึกใจของเราเพราะฉะนั้น การเรียนรู้การประพฤติปฏิบัติมันต้องมาจบที่เรา แต่ตราบใดที่เรายังไม่ลงมือประพฤติปฏิบัติมันก็สงสัยก็ไปหาคำตอบไปถาม องค์นู้นทีองค์นี้ทีถามไปกี่องค์ มันก็ไม่ได้คำตอบที่แท้จริงเพราะจิตวิญญาณของเรามันเข้าไม่ถึง พอเข้าไม่ถึงมันก็เนิ่นช้า พอมันเนิ่นช้าก็เวียนไปในวัฏฏะสงสาร คำถามเดิมๆซ้ำๆซากๆถามกี่วันกี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ภพกี่ชาติมันก็ไม่หายสงสัยเพราะมันเข้าไม่ถึง เหมือนคนอยากรวย จะหามาได้เท่าไหร่มันก็ไม่รวยเพราะความอยากมันไม่ได้หมดไป มันมีแต่เพิ่มแต่เพิ่มแต่เพิ่ม สังขารร่างกายเวลามันมีเท่าไหร่ ที่เราจะเอาสังขารร่างกายมาสนองความอยากของจิตวิญญาณที่เป็นเปรตนะมันไม่พอหรอก มัน เท่าไหร่เปรตมันก็ไม่อิ่มไม่เต็มเขาจึงอุปมา พวกเปรตเนี่ยตัว สูง ใหญ่โตเหมือนภูเขา สูงเท่า ต้นตาลนะอันนั้นก็อุปมา ปากเล็กเท่ารูเข็ม กินทั้งวี่ทั้งวันกินทั้งวันทั้งคืนก็ไม่อิ่มพอท้องมันใหญ่มันกินได้น้อยเหมือนกับเราหาได้น้อยแต่ความอยากเรามันเยอะ ความอยากเรามันเยอะไม่เคยลดมีแต่อยากเพิ่มอยากเพิ่มอยากเพิ่มเหมือนแต่คนติดสุขก็อยากสุขอยากสุขพอเจอทุกข์ก็รับไม่ได้ มัน สารพัดเพราะฉะนั้น สังขารนี้ไม่เพียงพอ ต่อความอยาก ของจิตที่มีกิเลส แต่สังขารนี้จะ เพียงพอแล้วก็จับจ่ายใช้สอยเกื้อกูลคนอื่นได้ สำหรับพระโพธิสัตว์ ผู้ที่มีจิตที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีนิดหน่อยก็แบ่งกล้วย ลูกหนึ่งก็แบ่ง คนอื่นกินได้ แต่ถ้าความโลภคนโลภเนี่ยกล้วยเป็นหวี ก็ยังแบ่งใครไม่ได้ เพราะจิต มันมีความอยากมากกว่าหนึ่งหวี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการฝึกตนจิตตาทันตาสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ สุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสทเย ความบริสุทธิ์แห่งจิตวิญญาณมันต้องเข้าถึงด้วยตัวของเราเองสยังเองต้องเข้าไปดูเองว่าเรา อาศัยอามิตรไหมเราทำไปเพื่ออะไรเราเป็นอยู่อย่างไรเนี่ยเราต้องโอปนยิโกไม่งั้นวันวันหนึ่งเราก็ต้องเที่ยวไปหาแต่คนที่ชม เที่ยวไปหาแต่ของสวยๆเที่ยวไปเพื่อจะหลอกล่อจิตให้เพลินไปวันๆแต่จิตเราไม่ได้แข็งแรงขึ้นจิตเราไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดนะเหมือน ผู้ที่ไม่เคย ที่จะทำอะไร อะไรก็มีแต่คนอื่นทำให้ สุดท้ายพอไม่มีใครทำให้ตัวเองก็น่าเบื่อตัวเองคือทำอะไรไม่เป็น มันเป็นชีวิตที่น่าเบื่อ อยู่ตรงไหนก็เบื่อเพราะอะไร เพราะ มันไม่เคยฝึกวิญญาณของมัน ไม่เคยที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยภาคภูมิใจในตัวเอง มันมีแต่ทำเรื่องน่าเบื่อให้กับตัวเอง ตัวเองก็เลยอยู่กับความน่าเบื่อไม่รู้อยู่ตรงไหนก็อยู่ ไม่มีใครชมไม่มีใครเอาใจไม่มีใครสนใจก็เบื่อตัวเองเนี่ยพวกนี้ มีเยอะยุคปัจจุบันนี้วิญญาณพวกนี้มีมากเลย เพราะ ยิ่งมีเงินมากมียศถาบรรดาศักดิ์มากมีแต่ใช้คนอื่นทำทำทำ จ้างคนอื่นทำทำแต่ตัวเองทำไม่ได้ก็เลยจะต้องมาลำบาก ชีวิตที่น่าเบื่อไม่มีคุณค่าเหมือนพวก มีมือไม่ได้ใช้ มีขาไม่ได้ใช้ ชาติต่อไปก็อาจจะได้เกิดเป็นไส้เดือน เป็นปลาไหลเป็นงู พวกที่กินแล้วก็นอนก็ได้เกิดเป็นหนอนเพราะแข้งขาไม่ต้องทำอะไร ตัวขาวเพราะนะ มีปากกินแล้วก็ขี้มีปากกระตูดนะ มันไม่ได้ทำไม่ได้ใช้อะไรไม่มีจำเป็นต้องใช้อะไรขนก็ไม่ต้องมีอะไรก็ไม่ต้องมี มีแต่ตัวมีแต่ปากกระตูดกินแล้วก็ขี้กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอยู่แค่นั้น ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีแข้งมีขามีอะไรที่มากมายเหมือนสัตว์อื่นที่เขา ลำบากอยู่ เพราะนั้นมีวิญญาณมันไม่ต้องการอะไรมันมีแต่ ได้ของได้กินอิ่มมันก็นอนกินอิ่มมันก็นอน นั่นแหละ ใครปรารถนา นั่งกินนอนกิน มันก็สบายเห็นไหมที่โรงพยาบาลไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งกินนอนกินเยอะแยะไป เพราะฉะนั้น เราเป็นมนุษย์ ได้สังขารเป็นมนุษย์ มันต้องมีแข้งมีขาใช้ให้มันคุ้มค่า ใช้ให้เกิดประโยชน์มาก เรา อย่าได้ ใช้แข้งขา ไม่กับ ความเป็นมนุษย์ เพราะนั้น เราท่านทั้งหลาย ที่เกิดมาในโลกใบนี้ มาฝึกตนอบรมตน ต้องมาเรียนรู้ ศึกษาสิกขาบททั้งหลาย เพื่อจะยังจิตของเราให้ออกจากทุกข์ ยังจิตของเรา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง นะทศกัณฐ์มันมีตั้ง20หน้าทำบุญเอาหน้าทำบุญเอาเกียรติยศชื่อเสียงนะ แต่พอเวลามีเกิดวิกฤตจริงๆเกิดสงครามจริงๆไปรบ สู้ลิงหน้าเดียวไม่ได้ อย่าว่าแต่สู้กับมนุษย์เลยสู้กับลิงยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น ก็ให้เราได้ศึกษาดูว่าทำไม ชีวิตของเราจึง เกิดมากับเขามี หน้ามีตามีหูมีปากมีเบญจสาขามี หัวหนึ่งมือสองขาสองนะ เป็นเบญจสาขาเหมือนกันกับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ที่ไม่พิการนะเขาสมบูรณ์แบบนะ เราก็ต้องอาศัยมันให้คุ้มค่า ฝึกเพราะกายเป็นมนุษย์นั้น มันเหมาะแก่การฝึกเหมาะแก่การบรรลุธรรมพญานาคจะร่ำรวยแค่ไหนนะมีเงินมีทองมีแก้วแหวนเงินทองมากมายมีอิทธิฤทธิ์แค่ไหน นะพญานาคก็ ปรารถนาที่จะเป็นมนุษย์ เพราะว่าต้องการจะมา ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็บรรลุธรรม ถึงจะมีฤทธิ์แปลงมามันก็ ไม่ประสบความสำเร็จเพราะการบวชนั้นต้องอาศัยสังขารความเป็นมนุษย์ เมื่อเรามีสังขารที่เป็นมนุษย์อยู่แล้วนะแค่เราก็รักษา แล้วก็นำมันมาประพฤติปฏิบัติเพื่อจะยกระดับจิตของเราให้เป็น สาธุชนเป็น อริยชนเป็นกัญญาเป็น กัญญา อะไรนะ เขาเรียกว่า เป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณจิตเป็น กัลยาณชน แล้วก็เป็นอริยชน ต้องขออภัยว่าสัญญาไม่เที่ยง เพราะนั้นก็ให้เราได้ฝึกหัด ขัดเกลาเอาเราต้องการสิ่งไหนเติมเต็มให้กับชีวิตที่เหลืออยู่ เราได้สิทธิ์ทุกอย่างฝึกเอาประพฤติปฏิบัติเอา อย่ามัวแต่เที่ยว สงสัย เรื่องภายนอกถูกหลอกเรื่อยไป ศึกษาเรื่องภายใน ก็ใช่ว่าจะไม่มีตัวหลอกให้ฝึกษาฝึกทำนะฝึกทำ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 ตามหน้าที่ทำหน้าที่ให้เป็นธรรมทำตามหน้าที่ทำหน้าที่ให้เป็นธรรม ธรรมนั่นแหละจะเป็นผู้เกื้อกูลผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อม นำบุคคลผู้ฝึกดีแล้วนะไปสู่ที่สมควรตามฐานะและฐานะเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังได้น้อมไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็ แก้ไข ขนขวายในจิต โอปนยิกธรรมเข้าไปฝึกษาเรียนรู้วางว่างเบาเย็นสบาย รู้วางว่างเบาเย็นสบายเราแบกภาระอะไร เราคิดอะไรเป็นทุกข์เพราะอะไรก็น้อมเข้าไปดูให้ไปรู้ไปเห็น ชัดเจนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาในโลกนี้ มันเกิดมาเพื่อให้เราได้ศึกษาไม่ได้เพื่อให้เราได้หลง เกิดมาเพื่อให้เราเรียนรู้ไม่ใช่ให้เราหมกมุ่นอยู่ในภพใดภพหนึ่งเพียงรู้เห็นตามความเป็นจริงรู้ว่างว่างบ่เย็นสบายขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลาย ที่ตั้งจิตตั้งใจสร้างบารมีกันจะเป็น พระโพธิสัตว์หรือจะเป็น <coughs> กัลยาณชนเป็นสาธุชนตามภพตามภูมิที่พึงมีพึงเป็นพึงได้เทวภูมิทั้งหลาย มารพรหมทั้งหลายขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ